Ride เกรดหนึ่งครับจั่วหนึ่งแล้วก็จบ turn เลย
เข้า turn ครับ draw โคโนทู trigger จั่วหนึ่งอีกฝ่ายเกรดหนึ่งขึ้นไปครับผมหยิบ Quick Shield ครับ
โอเค
คอเกียร์ปั๊ปปี้ครับผม battle ครับ13,000 Vanguard ครับ
ข้างหลังทำอะไรได้
เมื่อ boost เสร็จครับผม bind ตัวเองจั่วหนึ่งครับแล้วถ้าอยู่ใน bind zone มันจะถือว่าเป็นเกรดสี่ครับ
โอ้ โอเคอันนี้เข้ามาเลยครับ
ได้เช็คครับไม่มี trigger ครับผม
โอเคเช็คครับไม่มี trigger เหมือนกันครับ
boost เสร็จครับ bind จั่วผ่านครับ
ตัว ride เป็น full line ครับ skill full line ครับฝั่งคุณครับทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งครับแต่ถ้าทิ้งไม่เกรดศูนย์ผมได้จั่วหนึ่ง
ทิ้งมิสซิลี่แฟร์ครับผมจั่วหนึ่ง
นี่แฟร์เนาะ
ครับผม
ซีรีส์แฟร์ทำไมมันชื่อคุณอ๋อเกรดสี่ตรงนั้น โอเคโอเค อันนี้เกรดหนึ่งอยู่ใช่ไหม งั้นผมลงเป็นตัวนี้ครับ skill ครับ counter blast หนึ่ง เปิดเจ็ดครับหาเกรดสามที่เป็นชิรานุย
โอเคครับ อ่า โอเค
เห็นไหมครับ
ครับ
โอเคต้องขอโทษด้วยพอดีเน็ตมีปัญหาต้องขอโทษด้วย
ยังเห็นอยู่ครับ อ๋อโอเคครับผมไม่เป็นไรครับ
โอเคมากล้องใหม่เลยเรียบร้อยแล้วโอเคผมเปิดเจ็ดหาชิรานุยได้ตัวนี้ขึ้นมานะ
โอโบโดโอเคครับผม
โอเค แล้วก็ พอเป็นโซลาฟูฟุกิครับ skill โซลาฟูฟุกิครับให้ทิ้งหนึ่งใบ ทิ้งเป็นชิรานุโบโลครับแล้วก็ได้ตัวหนึ่งเสร็จแล้วถ้า dam มีหงายหนึ่งใบหรือน้อยกว่าครับได้ตัวหนึ่ง เฮ้ย dam <laughs> หงายหงายหนึ่งใบหรือน้อยกว่าได้หงายครับโอเคแล้วก็ตัวนี้ได้บวก3,000โอเคแล้วก็สลับด้านครับ เอาข้างนี้ตีก่อนเลยครับ อยู่ที่19ครับ
สวินสกิลแวนจะเป็นสองเอ้ยจะเป็น15,000
ได้ครับ15ครับ
ตีเท่าไหร่ครับตอนนั้น
19ครับ ขอ 15,000
19,000 กาดกาดคลีครับ
โอเค van โจมตีครับ skill counter blast หนึ่งครับเอาซาวาคุกิขึ้นมือ แล้วก็ตัวนี้บวก6,000แล้วก็ถ้าตัวนี้อยู่บนช่อง van ได้โจหนึ่งครับ
28มิตรครับ
28มิดโอเคเช็คครับไม่มี trigger ครับแล้วก็จบ turn เลยครับ
stand draw ครับผม ride phase ครับผมเริ่มต้นจั่วหนึ่ง อ่า แค่คนเดียวเหรอ่ะ คนเดียวคนนี้จะคุ้มกว่า ไลท์นาบุครับผม คอนาบุครับ battle ครับนาบุตีครับผม skill ครับบายมิสเอแฟร์ครับผมห้ามเกตถึงขึ้นไปจากมือครับผม
ห้ามเกรดหนึ่งขึ้นไปการ์ดมือ no guard ครับ เช็คครับไม่มี trigger
เข้าตัวจั่วครับตัว battle หมื่น vanguard ครับ
10,000 vanguard ปล่อยครับไม่ป้องกัน
ได้เช็คครับ มิสซี่แฟร์ครับ
โอเคครับเช็คครับ critical trigger ครับ all vanguard
ครับผมผ่านครับ
turn จั่วครับ stand ขอคิดสักครู่หนึ่งนะครับ ขอคิดสักครู่หนึ่ง ประมาณนี้ อ่ะ ride เป็นชลานุนโอเวอร์โลครับ protect ฝั่งเสมอ
โอเคครับ
แล้วก็ call เป็น ไม่ได้เลย ต้องแชร์นี้ก่อน โอเคนี่ผมไม่จำเป็นแล้วโอเคเขาก็มาหนึ่งครับ skill Vanguard นะทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบครับ
มีคิดกับฮิวครับ
เอ้ามิเตอรี่แปรไม่มีเหรอ
ไม่มีนะครับบายจากนาบุไปแล้วครับ
อ๋อโอเคงั้นผมขอเวลาสักครู่หนึ่ง <laughs> โอเค
โอเคได้ครับ
โอเคโอเคโอเค เก็บไปแล้วโอเคอันนี้ผมลืมถามไปเลย โดนบายไปแล้วโอเค มีคิดกับฮิว เออแต่มันก็ช่วยไม่ได้ต้องทำ มันไม่มีทางอื่น ทิ้งครับ เอาเป็น ตัวของ heal trigger เลยก็ได้ครับ
ฮิว trigger ครับผม
ครับแล้วก็ได้หน้ากาก
ได้เพิ่มตั้งศูนย์เกรดเนี่ย
ครับผมก็อย่างน้อยก็น่าจะ โอเคอยู่อะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ
โอเคครับโอเคอยู่
<laughs> ไม่รู้อ่ะก็เอาลงไปก่อนอ่ะ พอครับพอครับ แล้วก็ พอเป็นซากุระคุบุกิครับมีสามใบหรือมากกว่าครับทิ้งหนึ่งใบ ทิ้งเป็น protect แล้วกันครับ ได้จั่วหนึ่ง
โอเคครับ
แล้วก็มี dam หนึ่งใบหงายหงายหนึ่งใบหรือน้อยกว่าครับได้หงายหนึ่ง
อ๋อโอเคครับ
โอเค แล้วก็ตัวนี้บวก3,000ด้วย ส่วน skill ตัว หนูนี่ครับก็คือถ้ามี token token กับตัวมันจะบวกอีก5,000
โอเคครับ
โอเค อันนี้ก็ต้องเปิดด้วยตัวนี้ก่อน ก็หนุยครับอันนี้จะตีบวกหมื่นด้วยเป็น22 22บวก8,000เป็น30,000 30,000บวก5,000 35,000ครับ
เยอะจัง no guard ครับไม่มีอะไรครับ
โอเคตีเสร็จแล้วครับนำไปนิยโซครับแล้วก็ได้จั่วหนึ่ง อีกฝ่ายไม่มี rear guard ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็จบไปเท่านี้แล้วก็ skill con ของชิรานุยครับเฮ้ยยังไม่ได้นี่หว่าโอเคต้องเอานี้ก่อน เอาน้ำแข็งตีครับแล้วก็ skill ของในตัวของ เกนกันครับก็คือเมื่อหน้ากากป้องกันโจมตีเขาต้อง blast หนึ่งครับ soul blast หนึ่งใบ เลือกตัวหน้าเหมือน van ครับเอามายัด soul
โอ้เก่ง อืม ลงดีลงดี
แล้วตัวมันเองจะบวก15,000ครับผม ตอนนี้เดี๋ยวปรับ deck ก่อน โอเคอันนี้ ชิรานุยเทคของเทคคอนครับของตัวโอโบโรนะครับถ้ามีชิรานุย สองใบอยู่ใน soul หรือมากกว่านะครับตัวหน้ากากวงการจะได้ drive check ด้วยแล้วก็ตัวนี้จะบวก15,000ตอนนี้หน้ากากวงการตีอยู่ที่11,000 1ได้ครับผม
คีไปกาดครับผมมิดแล้วครับ
มิดเลยเนาะ
ครับผม
เช็คครับคิ บนมือมีไหมครับตอนนี้
คนมือ6+1ครับผม
บวกหนึ่งนี่คือควิกชิวเหรอ
ควิกชิลครับ
โอเค งั้นผมให้ ข้างนี้แล้วกันครับ หมดเลยออข้างนี้ van ตีอยู่ที่27,000ครับผม
โนกาดครับ
โอเค first check ครับดออข้างครับดอหนึ่ง second check ครับไม่มี trigger ครับ
ดาเมจเช็คครับผม ไม่มีครับ
โอเค ฝั่งนี้ตีอยู่ที่24 24บวก2 trig เป็น44 44บวก11เป็น55,000ครับ
พีจีครับผมทิ้งมือครับ
สอง trig โอเคจบเลยครับผมหน้ากับการแตก
ครับแตนดอครับ ไลท์เจ็ตครับผม ฟอสถูก แปะแวนครับ ไม่เอาดีกว่าฟอสดีกว่า พอครับสกิลโค้ดเจ็ตครับทิ้งอะไรก็ได้ผมให้เกียรติเซนสามมากกว่าพ่วงกันครับอะไรก็ทิ้งที่ทิ้งก็ตามจะเป็นเกียรติสามครับทิ้งคีย์ครับ
ครับผม
เปิดเกียรติสี่ครับเอ็กเซครับ วิธีเพิ่มเกรดเหรอ วิธีนี้ดีสุด แล้วก็คอมมิสซ r รีแฟร์ครับ แพทเทิร์นครับ 15,000 Vanguard ครับ
15,000 vanguard ขอกาดเป็น15,000สองได้ครับ
ฟินได้ครับผม first check ไม่มี second check ไม่มีครับ skill ผมทิ้งมือสองใบ ก็ทิ้งที่ได้มาครับผมสิ่งที่เห็นเป็นภาพลวงตา แคสออฟครับเป็นเจ็ต ฟอสทูไป แปะข้างครับ โคโนทูครับผมเอ้ยเดี๋ยวบวกไป15,000ด้วยจะลืม เธอนี้ไรไม่ได้ครับผม โคโนทูครับพัฒบาลหนึ่ง จวนหนึ่ง ลงมาสภาพเลส โอเคครับ มือการได้มือมีเท่าไหร่ครับ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าใบครับ
เก้าใบ ตีเบากันทั้งคู่15,000ปีครับผมโซบะจั่วสองคีย์ครับ
มือมีกี่ใบครับตอนนี้
ปัจจุบันตอนนี้เป็น3+1ครับ
แวนตีอีกสองเป็นหก แดมมีสอง
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับสองใบครับ
แดมมีสอง ทั้งสโมกเกียร์กับมิสเตอรี่แฟร์ตี25เหมือนกัน
ตี15,000ครับ15,000 ด้วย
อ๋อ 15,000 15,000นึกว่า25
ฟอสทูครับฟอสทู
intercept ครับ5,000
โอเคครับ28ไม่กดเทคครับ
ไม่กดเทคด้วย ไม่ถ้าไม่กดเทคอย่างนี้ เอายังไงดี มิสเตอรี่แฟร์ก็15,000เนาะ
ครับผม
ถ้าไม่กดเทคผม PG ครับ
วินได้ครับ first check ไม่มี second ไม่มีโอเคได้ของเล่นละ โอ้โห15,000สองคีย์ครับ
เมื่อกี้เช็คได้อะไรบ้างนะครับ
บอดเป็นเกรดสามเกรดสองครับผม
เกรดสามเกรดสองโอเค
ครับผม
อันนี้เท่าไหร่นะ
15,000สอง15,000สองคีย์ครับ
15,000 15,000สองที อืม 90,000ครับ
โอเคครับผมเอ็นเฟสปักกับโคโนเอ้ยโคโนเจปักกับเน็กเตครับผมทำให้อยู่ที่เดิมครับผมผ่านครับ
โอเคแตนครับดอ เฮ้ยผิดจังหวะไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ไลน์ครับเชลโนโวโลครับโอเทค ขึ้นมือ
ครับผม
แล้วก็ อืม ขอคิดสักครู่นะ
8 12ถ้าเด้งติดตัวยิ้ม
อืม ในดอกมีอะไรบ้างครับตอนนี้ขอถามให้ชัวร์ก่อน
นาปูรีโนเวทวิงเน็กเตแล้วก็ทิกเกอร์อีกห้าใบเลยครับผมเป็นคี
โอเค
สี่กับดอหนึ่งครับ
โอเค โอเคโอเค
มีทุกเกรดยกเว้นเกรดหนึ่งนะครับ
นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งเป็นอะไรดี ทิ้งเป็น protect แล้วกัน หน้ากากวงการครับ แล้วก็ เอาเป็นมิ t ต r รี่แฟร์ครับบายเลย
โอเคครับ12 เกรดครับ
ได้ไดเช็ค ได้ไดเช็ค อืม ได้ไดเช็ค 45,000อืม อ่ะพอสองใบนี้แล้วกัน โอเค แค่นี้น่าจะพอแล้ว อ่ะ หน้ากากวงการตีก่อนเลยครับอยู่ที่15สองใบ
ค่า20,000ครับผม สองได้ครับ
สองใบเนาะ first check ครับ
ครับผม
second check ไม่มี trigger ครับ van ตี27,000ครับ สองได้เหมือนเดิม
นี่แวนโอกาสเลยครับ
โอเค เช็คครับ second ไม่มี trigger เลยครับ
ไม่มีอะไรครับสี่ใบไม่มี
บอดล้วนๆ
trigger ครับผม
30,000เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ต้องเอาวันนี้ก่อน อันนี้อยู่ที่30,000ครับอันนี้35อันนี้30,000ครับ
โอเคอ่าปลา20,000ครับ
20,000ยัดโซครับ เอาสโมกเกียร์ขึ้นมือครับ อันนี้ผมได้ตัวหนึ่งแล้วเอาสโมกเกียร์ขึ้นมือแล้วทิ้งใบหนึ่งโอเค
ทิ้งพีจีครับ ครับผมทิ้งพีจี
อีกข้างหนึ่งครับ35
นี่โอกาสครับ ดอครับผมประตังไปจั่ว
โอเคยัดโซจั่วครับแล้วก็เอาใบข้างหลังขึ้นมือครับ
ทิ้งฮิวครับ
โอเคจบ turn นะผม
การ์ดมือเท่าไหร่ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ใบครับหน้ากำพันแปด
ไป แซนดอร์ครับ เข้าเมนเฟสนะครับ
ครับ
รีโนเวทวิงสโมกเกียร์คิวของรีโนเวทวิงครับผมโซบัสหนึ่งครับ บายบาย แป๊บนึงนะครับ10 15อีกสี่เกรดแบบนี้แย่สุดเลย หวังอย่างได้อีกอย่างมิส t รีแฟร์คอโคโนทูสบายแล้วก็คีคอหลังไว้นะ
ครับผม
อืมทำไปเถอะ เราก็เล่นท่าเดิมแล้ว พอครับผม สกิลเจ็ตครับพ่วงกันครับทิ้งเป็นเกียร์สาม เน็กซ์เตครับ โอเค แพทเทิร์นครับ 15,000ครับผมโซบาจั่ว
เดินห้ากัน กาด อืม โอ้โห มือมีกี่ใบครับตอนนี้
มือตอนนี้มีอยู่หนึ่งสองสามสาม2 บวก 1ครับ
ขอหมกหนึ่ง จั่วด้วยสโมเกียร์แล้วใช่ไหมครับ
โจทย์เรื่องสโมเกียร์ครับ
อืม นะกาด5,000ครับ
โอเคครับมิสซิลี่แฟร์ครับผมตีอ่ะ15,000ครับ
แสดงว่ามีสองเวฟ งั้นผมมากาด5,000เหมือนเดิมครับ
เอ็กเตตีไม่บูครับผม15,000ครับ
ผมก็ แต่พอไลฟ์มาใหม่ปุ๊บ ก็ แรงใช่เขาแรงเลย ถ้าบวกพลังด้วยมันจะเป็น2 3 3ใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าเป็นโนเจ็ดปุ๊บ
ถ้า
กดเทคด้วยเป็นสามสาม
มันจะเป็นเกรดเบส28แล้วก็ถ้าบูสเนี่ยจะเป็น33,000ถ้าผมกดสกิลมันจะเป็น38,000ครับ
สามแปด
ไม่ถ้าไม่อันนี้คือไม่รวม trigger ครับผม
อือฮึ อืม ลำบาก ลำบากจริง ลำบากจริงๆสอง
วินได้ครับผม
หมื่นห้าครับ
ไม่มี trigger ไม่มี trigger ผมสกิลครับทิ้ง
โอเค
สองใบนี้ครับแกซอฟ
ลิปบุญสองใบเลยใช่ไหม
ริปูนกับนาบุครับ
อ๋อลิปบุญกับนาบุโอเคนึกว่ามีเพิ่มอีกสองใบ
เกสครับผม ริปูนครับโซบา กระโดด
โอเคครับ
บวก 5,000แล้วก็เก็บมิสซิลี่แฟร์ที่ถูกทับครับ
ครับ ครับผม
ส่วนหนึ่ง โอ้เพิ่งมาแล้วลูก เออมาเพิ่งมาก็ยังดี บวก15,000ด้วย
ครับผม
บวกยาวหมื่นไปเลยตีเลยครับผมคาร์บานหนึ่งห้ามเซนครับผม38,000ครับ
มีทำไมวะ กาดนี้ก็ได้ สามสามเท่าไหร่นะ38
38,000ครับผม
หนึ่งสองสามสี่ อืม อ่ะ ผมกาดเป็นอ่ะเดี๋ยวนะตอนนี้มือคุณมีกี่ใบนะ
3+1ครับ
สามหกหนึ่ง อ่ะ สด 52,000 สองสองได้
โอ้ 52,000สองได้
ใช่ไหมสองสองสองได้ใช่ไหม
ในมือ อันนี้38,000 48,000 58,000ใช่ครับสองได้ครับ
สองได้มา มาสด
การ์ดบนมือตอนนี้เหลือกี่ใบครับ
สาม
สามใบโอเค
สาม
ทวินได้ครับ ไม่มี ดอตัวหนึ่ง
โอเค โอ้ย
พลังค่าและผ่านเลยครับ
โอเค แฟนครับแอนดอร์ ก็ต้องข้ามไลฟ์เฟสอะเนาะ พอครับ พอครับ เทคแวนครับเออไม่ได้นี่หว่าอ่า
<laughs>
ลืมดูเออจริงด้วยไม่มี อ่า ลืมดูไปเลยว่ามันไม่มี เออเดี๋ยวขอคิดก่อนถ้างั้น
ได้ครับได้ครับ
มือมีกี่ใบนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใบครับ
เจ็ดใบ ก็ต้องคอสองใบเนี่ยแหละไม่มีทางเลือก อ่ะ27,000แวนครับ
พีจี้ทิ้งดอทิกเกอร์ครับ
โอเค เปิดเซเคิลคี โว้ย ออกข้างนี้ไปเลยคุณมีสีดำใช่ไหม
สีแดงครับ
อ่าออกข้างนี้เลย40,000ครับ
ขอนับเกรดสักครู่ครับ
โอเค
40,000หนึ่งสี่แปดสิบ 14 15 18เกรดเดียวก็ไม่ให้เนาะน่าเกลียด
ครบแล้วใช่ไหม
<laughs> อีกเกรดเดียวก็ไม่ให้เนี่ยเท่าไหร่นะครับ
อ๋อขาดไปเกรดหนึ่ง
40,000
40,000
40,000ควิกชิลกับ มันจะได้ไหม มันจะได้ไหมไม่น่าได้หรอกกินได้ด้านร้ายไปไม่น่าได้หรอก ลิปูนครับ
โอเคตีเสร็จจะโซจัว เอาสโมกเกียร์ขึ้นไป เลือกทิ้งหนึ่ง
ทิ้ง ทิ้งหมาครับ โอ้ควิกชิลตก
โอเค โอ้ยไงก็ไม่ตาย อืม อ่ะ ก็ อ่ะตีแวนไปเลย20,000ครับ
แล้วมันมีเหลือเท่าไหร่ครับ
ห้าใบ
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 20,000
ใช่20,000
ห้าใบถ้าทำท่านั้นเลยก็ มีสิทธิ์ ทุกอย่างคือมีสิทธิ์หมด ขอนับกองสักครู่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11ไม่รู้11ที่รู้ที่เหลือรู้ เอ้ยไม่รู้10ที่เหลือรู้รู้แค่หนึ่ง อืม
มา
อ่ะปล่อยไปเลยก็ได้นกกาครับ คนทุก
โอเคครับ จบครับ
โอ้ยเจ็บคอ แซนดอร์ครับผม อืมก็สวยสวยได้แหละ เข้าเมนเฟสครับ พอติมเดครับสกิลครับเปิดห้าครับ ตีโนเวทวิงครับผม แล้วก็ ตอนนี้กองเหลือแปดใบตัดยังไงดีครับ
เอาครึ่งกองอะไรครับ
โอเคสี่ใบนะครับ
สี่สี่อะไรครึ่งกอง
ทิ้งมือหนึ่งครับผมทิ้งทูธครับคิว ทูธไปเลยคาร์บาสหนึ่งครับโดนทิ้งตัวหนึ่ง กระโดดตัวเองในสภาพเลส อ่ะสวยแท้ <laughs> สวยแท้
ตัวในมิสเตอรี่แฟร์ดิ
อ้าวสวยของจริงเลยไม่เป็นไร
เอาไงครับ
พอพอ แบทเทิลครับ บูตีครับผมคาร์บาสหนึ่งบวก5,000ห้ามเซนครับผม
นับขี้ให้ผมหน่อย
ได้คุณโซนเปิดตรงนี้หนึ่งตรงต่อก่อน แดมไม่มี
โอเคครับ
โอ้โอ้โอ้
บนฟิลใบหนึ่งอ่ะ
ตรงนี้เป็นห้า ทวนทวนห้าใบครับ
สามใบ มืออาจจะมีสักใบหนึ่งคิดในแง่ดีไว้ บายไม่มีเนาะ
บาย บายไม่มีนะครับ โอเคไม่มีครับผมคุณบายแต่ฮิวของผม
บายไม่มี โอเค บายมีแต่ฮิวโอเคที่ผมบายคุณไป ห้าม PG เนาะ
ครับผมหนึ่งสอง
อยู่ที่
สาม
23ป่ะ
ใช่ครับ ลืม
23อีกสองข้างนะครับ
ห้า ข้างนี้23ส่วนข้างนี้26ครับผม23 26ขอเท่ากันอยู่ดีครับ
ห้าม PG
ครับผม หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12
23
13ใบ
ถ้าเอาชัวร์มันก็ได้แหละ
สามได้เจ็ดเหรอ
ถ้าเอาชัวร์มันก็ได้แหละ โอ้โหสามใบ
อะไรหายไปวะ
มือมีกี่ใบนะสอง
ไม่มีว่ะ สองใบครับผมสองใบแบบสองใบเป๊ะๆเลยครับ
มือมีสองใบ โอ้ย ไงดีเนี่ย23 23ห้ามพีจี ปัญหามันอยู่ที่ใบอีกใบหนึ่ง เด็กเหลือเท่าไหร่นะแปดใบปะ
เจ็ดใบครับผม เจ็ดใบครับ
เจ็ดใบเขาจั่วโตคนทูไป อืม ถ้าการมันยังได้อยู่แล้วเรื่องนี้ อากาศนี้ อืม อยากจะปล่อยแต่ก็ไม่อยากปล่อย เอสโนวาเลย ปล่อยตอนนี้ก็ลุ้น ที่ออกก็ตาย มาเรามาดูปฏิหารเราบ้างดีกว่า
คุณอย่าทำตัวเหมือนคนที่เล่นเรซาเอลคนนั้นสิคุณ
ไม่เอามันต้องมีความหวัง โอ้ยมันก็ยังอยู่สี่ใบครบอ่ะนะ
อย่างน้อยผมก็ใส่ยิวนะ คุณก็ด้วย
โอ้ย อ่ะ เอางี้ก็ได้ สอง
สองได้นะครับ twin ได้ครับ first ไม่มี
สอง
second บอดสนิทที่ชิดในร้าน
โอ้ยกล้าทำไมสั่นโทษครับโทษ
ตีข้างครับ18,000ครับ
นั่นไงว่าแล้วเชียว แล้วตีข้างผมก็ปล่อยแล้วกัน
ผ่านเลยครับ
นั่นไงผมว่าแล้วเทิร์นจั่ว <coughs> ไม่มีทางเลือกอ่ะ คอครับ โซบัสหนึ่งครับเกรดสาม กาดไปไหนไปแล้วก็ห้ามกาดซ้ำครับ
ได้ครับ
คอมาก็สึกเกลครับ โอ้ย27แวนครับ
27,000
ใช่27,000
27,000 13,000โอเคอย่างนี้ก็ได้ วิถีมูราคุโมะครับ intercept และการ์ดด้วยสโมเกียร์2ใบครับผมเจอเข้าครับ
ได้เดียว
ครับผม
เช็ค ฮิวออแวน
เออ อะไรครับเนี่ยเวลาผมแพ้มันต้องแพ้ด้วยฮิวตลอดเลย เชียร์ผม
เฮ้ยไม่แน่
อี
ฮิว ฮิวหรือเปล่า
อ่ะ
ฮิวหรือเปล่า
ไม่ฮิว
ไม่หมายถึงว่าคุณฮิวหรือเปล่า
โอ้ยไม่ฮิวหรอกครับฮิวหมดแล้วโอเคตรงนี้อีลูกเอ๋ย
โอเค อีจี
จริงๆครับผม
เพราะผมเดาออกว่ายังไงคุณก็ต้องตีข้างผมแน่นอนอยู่แล้วผมเลยทำใจอยู่
ลูกเอ๋ยไม่อยู่ตรงนี้